สวัสดีค่ะ อันนี้จะแนะนำวิธีการดู ผลอาโวคาโดสุกหรือไม่สุกนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกให้เราบีบก่อน บีบ กดก่อนนะคะ ถ้านิ่มแสดงว่าสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกนี้คือสุกนะคะ แต่ลูกเนี้ย สังเกตได้เนาะ สีเปลี่ยนแต่ว่ายังแข็งโบ๊ะอยู่นะคะ อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ อันนี้คือวิธีแรกนะคะ ให้เรากดดูก่อนนะคะ กดแล้วยังแข็งแสดงว่าไม่สุก ให้เราบ่มต่อนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันนิ่มแล้วก็จริง แต่บางลูกอ่ะนิ่มแบบในระดับที่ยังไม่สุกพอดีนะคะ วิธีการดูง่ายๆก็คือให้เราผ่า อ่า ผ่าเป็น ตัดนะคะ ก็คือไม่ต้องผ่าทั้งหมดเนาะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้มาชิมดูก่อนนะคะ ชิมแล้วไม่ติดขม โอเค แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แต่ถ้าเรากินแล้วรู้สึกว่ามันยัง อืม ยังไม่เต็มที่นะคะ ปล่อยไว้หนึ่งวันนะคะ เอาส่วนที่ตักออกนะคะ ส่วนที่ตักออกเนี่ยมาประกบทิ้ง มาประกบไว้นะคะ มาประกบไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ อ่า พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ถึงจะทานได้เนาะ แบบนี้นะคะ แต่ลูกนี้คือสุกแล้วก็เลยทานได้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราจับดู วิธีการ อันนี้ค่ะ แค่กดแล้วก็นิ่มแสดงว่าสุกนะคะ แต่บางลูกเนี่ยดู เนี่ยค่ะ สีเปลี่ยนแต่ยังแข็งอยู่แสดงว่ายังไม่สุกนะคะ รอทิ้งไว้ให้มัน นิ่มๆก่อนนะคะ ถึงจะ มานะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่างที่บอกก็คือผ่าเป็นซี่เล็กๆนะคะ เอามาชิมดูก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ถาม อสอบถามแม่ค้าได้ ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ